จะเริ่มแคมปิ้งต้องใช้งบเท่าไหร่ มาดูกันว่าจัดงบแบบมือใหม่ยังไง ให้งบไม่บานปลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Grow up with IU
วันนี้อาจจะต้องพูดเบานิดนึงเพราะว่ามีเต็นท์ข้างๆหลายที่เลย
กลัวจะรบกวนคนอื่นเขาเนาะเริ่มกันเลย
วันนี้มาในหัวข้อของเริ่มเข้าวงการต้องมีงบประมาณเท่าไหร่
เอาพี่ลองคำนวณดูสิมีงบประมาณเท่าไหร่ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ
คือในใจอะตอนแรกเราคิดว่ามีประมาณสัก 2-3 พันก็น่าจะพอแล้ว
อืม
เนาะแต่ในความเป็นจริงแล้วตอนนี้มันมาหลายหมื่นแล้ว
อืมใช่
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าหลังจากที่เราอยู่ในวงการมาสักพักเนี่ย
อืม
เราก็พอจะนึกออกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการแค่มาตั้งกางเต็นท์นิดๆหน่อยๆ
อ่ะฮะ
เป็นครั้งคราวเนี่ยเข้าวงการเนี่ยต้องมีงบสักเท่าไหร่ดี
อืม
สิ่งสำคัญอย่างแรกคือเต็นท์
ใช่
เราซื้อเต็นท์แบบถูกๆได้ไหมเต็นท์หลักร้อยอ่ะ
อืมขอแค่มันกันฝนได้อะ เออจะถูกขนาดไหนก็เอาให้มันกันฝนได้ซึ่ง
แต่ส่วนใหญ่กันฝนได้หลักร้อยมันก็ไม่ค่อยมีหรือเปล่าวะ
เออ
อย่างน้อยก็ต้องมียี่ห้อหน่อยเนาะ
อ่า
อะไรประมาณนั้น
ก็ลงทุนสักหน่อยอาจจะสักเต็นท์เล็กๆ2,000
ประมาณสัก 1,500 2,000
อ่า อ่าประมาณนั้น
1,500 จะไม่ได้ว่ะเนาะ
<laughs> ก็ต้องไปลองดู
อาจจะต้องสักประมาณ
เออแต่ขอให้มัน
ประมาณสอง
สามารถกันน้ำ
กันฝนได้
ได้กันฝนเออ
กันฝนได้ชัวร์เนี่ยต้องเป็นนั้นต้องได้นะเพราะว่าเราเจอมาแล้วใช่ไหมจากทริปล่าสุด
อืม ใช่ อืม
ที่อยู่ข้างๆนี่เขาใช้เต็นท์สีสันน่ะ
อืมเป็นเต็นท์ที่แบบโยนกลางที่มันขายตามข้างถนนหรือขายที่ อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพูดชื่อ
มันพูดได้ไหม <laughs> มันก็น่าจะพูดได้แหละที่ซื้อในห้างอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ ไอ้พวกนั้นแหละ
อืม
เขาก็ต้องกลับไปก่อนตอนตี 3เพราะว่ามันกันฝนไม่ไหว
อ่า มันการฝนแม่นอนแล้วแบบน้ำหยดลงหัวพี่เบนก็เคยเจอประสบการณ์นี้นี่ที่บอกว่าตอนมหาลัยอ่ะ
ใช่ใช่
เออที่ไปกับเพื่อนแล้วแบบซื้อเต็นท์ถูกๆอ่ะ200-300นอนแล้วน้ำหยดลงหัวอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอย่างนั้นมันมีปัญหาไงมันนอนไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
เราก็เลยจำเป็นที่ต้องเลือกเต็นท์ที่มันสามารถกันน้ำได้หน่อยอืม
ใช่เต็นท์คิดว่าต้องลงทุนให้โอเคหน่อยละกันเพราะว่ามันก็อยู่กับเราได้
อืม ไปตลอดอ่ะเออจนกว่า
ไม่ตลอดหรอกก็หลายปี
เราจะอยากเปลี่ยนไง <laughs> อ้าวเหรอ
ไม่มันมีอายุของมัน 3ปี5ปีแล้วแต่
อืมอ๋อ
ต่อมาก็คือเดี๋ยวยังอยู่ในหมวดของการกางเต็นท์อยู่นะก็คือผมคิดว่าสมอบกเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม อืม
คือในเต็นท์เนี่ยเขามักจะแถมสมอบกอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเต็นท์ที่แบบดูมีราคาหน่อยสมอบกก็จะดีและเป็นเต็นท์แบบราคาถูกเนี่ยสมอบกมันจะแบบมัน
อืม บาง
โอ้โหเรียกมันกากมากเอามือบิดมันอาจจะงอแล้วก็ได้
ๆมันบางๆเล็กๆอ่ะเออ
มันบางมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสมอบกเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะซื้อให้มันดีหน่อยเอาตัวอย่างมาดูเลยนะ
อืม อาจจะหนาขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอู้มาเคยชวนน้องชายไปกางแล้วก็ซื้อเต็นท์มาให้เนาะเต็นท์ที่เป็นเต็นท์แบบซื้อในห้างอะสมอคือบางมากอันเล็กๆแบบว่าแค่ตีลงไปนี่ก็แบบแทบจะงอได้แล้วมั้งเออเราก็เลยได้เอาสมอของเราไปตอกให้ใหม่เพราะเรากลัวแบบลมพัดแล้วมันปลิวเนาะ
ถูก ถ้าอย่างสมอเนี่ยผมก็แนะนำเป็นแบบนี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตัวไม่กี่บาทเท่าไหร่วะ 10-20แถวๆเนี้ย
ให้มันหนาขึ้นมาหน่อย อืม อืม
ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว หรือจะเป็นสมอแบบนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็คือแต่ว่าอันนี้มันเป็นสมอที่มากับตัวเต็นท์นะมันก็พอใช้ได้ของมันอยู่คือถ้าเกิดมันใหญ่ประมาณนี้ผมว่ามันโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมอแบบบางๆบางเฉียบอะเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมเจอเนี่ยบางกว่านี้อีกนะ
หามานะ
ที่อุ้มบอกเมื่อกี้เนี่ยคือมันบางกว่านี้อีกซึ่งมันแบบโอ้
เดี๋ยวขออัดงานแป๊บนึงนะ
มันไม่ไหวหรอกคือกลัวเอาเต็นท์ไม่อยู่แล้วเคยเห็นข่าวไหมที่เต็นท์มันลอยๆอะปลิวๆน่ะผมคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากสมอพวกนี้แหละแนะนำว่าลงทุนสมอนิดนึงมันอยู่ได้ยาวๆแต่ถ้าเกิดเราเต็นท์ราคาไม่แพงมันมีจุดต่อไม่กี่จุดหรอกใช้ไม่กี่ตัว
อืม สวัสดีค่ะเพิ่งตื่นเลยสมอที่จริงมันมีหลายไซส์หลายแบบให้เราเลือกเนาะเราก็เลือกเอาว่าตามสถานที่เราไปอาจจะเป็นสมอทรายสมอดินโคลนสมอ
ใช่ อันเนี้ยสมอทรายจะเป็นอย่างนี้
มันจะเลือกรูปแบบการใช้
สมอทรายหรือสมอดินโคลนพวกดินนิ่มๆอ่ะโดนฝนช่วงเนี้ยใช้แบบนี้ดี
อ่า ดิน
อันนี้ดินที่แบบใช่ถ้าดินแข็งๆก็ใช้แบบนี้
มันดินร่วนไหม ใช่สมอแล้วก็สมอแค่อะไรเงี้ยมันก็จะมีให้เลือกหลากหลายเราสามารถเลือกใช้ตามรูปแบบได้ในแต่ละที่แบบมีพกไว้ก็ยังดีเนาะไม่ได้ใช้ก็ช่างมัน
ก็ติด
<laughs> เลือกอย่างดีไปหน่อย
อย่างที่3ก็คือค้อนมันอาจจะดูแบบธรรมดานะคุณเอาค้อนแบบนี้ไปไอ้ค้อนแบบธรรมดาก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากแนะนำเนี่ยค้อนที่มีตะขอตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เราสามารถถอนสมอได้ง่ายขึ้นเมื่อเรามีสมอแบบนี้เราก็จะสามารถเอาไปเกี่ยวแบบนี้ได้ เนี่ยตอนเราถอนมันก็จะยกขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะง่ายง่ายในการถอนด้วยแล้วก็ต่อได้ด้วยในตัวเดียวแล้วก็หยิบไปไหนมาไหนได้แล้วพวกนี้ราคาไม่กี่บาทประมาณ100-200แค่นั้นเอง
อืม
ถ้าเกิดผมแนะนำมันก็แนะนำคนต้องมีตัวนี้ด้วยเรื่องงบเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปอีกทีนะต่อไป
ตัวที่จำเป็นตัวต่อมาตัวที่สี่
ก็คือไฟส่องสว่างถอดออกมาให้ดูเลยไฟส่องสว่างตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะตัวนี้ผมว่ามันดีแบตมันก็อึดด้วยถ้าเกิดเราเปิดแบบไม่สุดมากเนี่ยคือมันอยู่ได้ทั้งคืนถ้าเกิดเราเปิดสุดเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานนักแต่ว่ามันก็หลายชั่วโมงแหละช่วงนั่งกินหัวค่ำอะไรเงี้ยเป็นเพียงพออยู่แล้วตัวนี้ประมาณสัก200-300ป่ะ
อืม ประมาณนั้น
ตัวนี้ผมว่าโอเคเลยแหละ
สวยเลยแล้วรูปแบบมันก็สวยด้วยอืม
สวยด้วย คือใช้ได้ตัวนี้นะคือถ้าเกิดว่าใครมีงบก็ไปซื้อไปแต่ว่าผมคิดว่าคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มเข้าวงการเลยเนี่ยไม่อยากจ่ายตังค์เยอะหรอกผมก็เหมือนกันนี่ใช้ตั้งแต่เข้าวงการก็ยังอยู่ถึงตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> ก็ยังใช้อยู่ตัวต่อไปครับก็คือปลั๊กไฟคือตัวปลั๊กไฟเนี่ยผมใช้เนี่ยขั้นต่ำเนี่ย15
อืม
เมตรคือเราใช้15
อืม
เมตรผมก็จะเห็นมีคอมเมนต์นะครับบอกว่าเอ้ยควรจะ 30-50 เมตรนะ
<laughs>
คือเขาบอกว่า15 เมตรมันสั้นเกินไปใช่ครับถ้าเกิดคุณไปลานที่เขาไม่ได้พร้อมเรื่องไฟนะ15 เมตรสั้นไปใช่
อืม อืม
แต่เราอ่ะไปลานเอกชนมาเนี่ยเกิน20ที่แล้ว15 เมตรเอาอยู่ทุกที่เข้าใจปะคือถ้าเกิดว่าคนเริ่มต้นจริงๆแล้วไม่ได้จริงจังอ่ะผมว่าแค่นี้พอแล้ว
อืม อื ม อ่า 15 เมตรก็พอแล้ว
ใช่เอามาเทสดูก่อนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมก็ใช้แบบนี้มาตั้งแต่เริ่มแคมป์ประมาณปีนึงแล้วเนาะประมาณ20ที่ได้แล้วก็ใช้อันเนี้ยทุกที่ถึงหมด15เมตรเนี่ยอยู่ทุกที่เลย
อืม อืม ใช่
แต่ผมไม่ได้บอกว่า30เมตร50เมตรไม่ดีนะถ้ามีตังค์ก็ซื้อไปหรืออีกแบบนึงคือมันหนัก
มี แต่ มันหนักจริง
15 เมตรนี่ก็หนักแล้ว
<laughs> เออ
ถ้า 30-50 เมตรนะผมว่าอาจจะต้องมีกล่องใส่ให้มันเลยนะหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวพวงมัดสายไฟใหญ่
แค่คิดนี่ก็ไม่ไหวแล้ว เออเออ เอ้ยที่อุ้มเคยไปที่เราไปเห็นตอนปีใหม่เขาเป็นตัวหมุนหมุนเออ
ๆใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นคือมันเรา
คือแบบแต่สำหรับเรามันไม่จำเป็นอ่ะมันเยอะไป
ใช่เรารู้สึกว่ามันขี้เกียจแบกอ่ะ
เออแล้วมันหนัก
มันเยอะไป
มันใหญ่
อืม
และราคาก็ไม่ถูกนะปลั๊กไฟพวกเนี้ยเรายิ่งปลั๊กไฟที่เราออกมาอย่างเงี้ยเส้นมันต้องใหญ่แล้วมันต้องหนา
อืม อืม อืม
เออเพราะแบบว่าไปลากเส้นยาวๆไปโดนแสงความร้อนโดนอากาศหนาวโดนรถเหยียบเงี้ยมันจะต้องอยู่ได้ไงเออมันก็เลยต้องแพง
อืม อืม ก็นั่นแหละแล้วแต่สะดวกแต่สำหรับพวกเราเนี่ยในสไตล์แบบเราเที่ยวแบบเราเป็นกลางกลางในลานเอกชนที่รู้สึกว่ามันมีไฟทุกที่อยู่แล้วเนี่ย15 เมตรผมเอาอยู่ทุกที่แต่ว่าเราจะมีปลั๊กพ่วงอีกตัวหนึ่งที่มีความยาวอยู่ที่8เมตรเอาไว้ใช้ในเต็นท์ซึ่งถ้าเกิดว่า15เมตรมาไม่ถึงเนี่ยอาจจะไม่ถึงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆขาดหน่อยๆเนี่ยเราเอาตัว8เมตรเนี่ยไปเติมได้
อืม อืม ปลั๊กตัวเล็ก อืม อืม
เพื่อเอาดึงเข้าเต็นท์ซึ่งตัวนี้เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะ
ใช่มาตัวต่อไปตัวที่เจ็ดไปที่คิดว่าจำเป็นคือเก้าอี้
คือเก้าอี้ที่เราใช้เนี่ยเก้าอี้นี้ใช้ตั้งแต่เริ่มแคมป์นะครับตัวเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ100 กว่าบาทเหรอ200เหรอ
เฮ้ยบ้า200
200-300อ่ะแถวๆนี้ไม่เกินนี้หรอกเนี่ยตัวเนี้ย
200กว่าบาท
เออ
แต่คือใช้ดีเลยนะที่จริงอ่ะถ้าใครที่แบบว่ามีงบเยอะหน่อยอยากได้เก้าอี้ที่แบบดูมียี่ห้อเหมาะกับสายแคมป์เนี้ย
เนี่ย อืม มียี่ห้อก็ซื้อไปเลย
ก็สวยก็ซื้อใช้ได้ยาวๆแต่สำหรับเราอ่ะเราคิดว่า
ลงทุนเดียวจบ ตอนนั้นเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเราจะแคมปิ้งหรือเปล่าเออ
เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน <laughs> เราแค่รู้ว่าต้องประหยัดงบไปก่อนเออเพื่อที่จะไม่ให้มาเสียดายทีหลังเนาะเวลาเราไม่ได้ไปแล้วอย่างเงี้ยก็
ใช่ เออ ใช่ใช่ ใช่ แบบบางทีเราแบบ
200กว่าบาทก็โอเค
อาจจะคิดผิดหรือเปล่าว่าที่เราแบบว่าเข้าแคมปิ้งอะไรเงี้ยเราก็แค่ลองดู
อ่า อ่าใช่
อยากลองดูอยากแคมปิ้งดู
อืมใช่
อะไรแบบนี้
แต่กลายเป็นว่าซื้อตอนนั้นก็ใช้มาจนถึงตอนเนี้ยก็ไปคือมาแบบ20กว่าทริปที่แบบรวมๆกันมา
ใช่ ใช่ก็คือโอเคไม่ได้มีปัญหา
เออไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่
ใช้ได้ปกติเลย
ซักได้ตากได้อุ้มลองซักไปแล้วนะเพราะตอนนั้นที่มันโดนไหลหกไม่รู้เป็นคราบซักเลยสนิมก็ไม่ขึ้นแล้วก็เบาะก็โอเคไม่ได้มีปัญหาก็คือโอเคเลยอะสำหรับราคาเท่าเนี้ย
อืมเหรอ อืม เป็นไง อืม ผมหนักประมาณ50ไอ65เนี่ยนั่งตัวนี้มันเป็นปีละไม่เป็นไร
เออ ใช่ไม่มีปัญหาโอเคก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าใครมีงบก็ตามนั้น
อืม ตามนั้นแต่ก็อันนี้เราพูดถึงแบบว่าคน
แต่เก้าอี้นี่จำเป็นนะ คนเริ่มต้นอ่า
กำลังจะเริ่มเข้าวงการ เขาอาจจะไม่อยากลงทุนเยอะก็ตามนี้ได้
อืม
ต่อไปโต๊ะคำว่าโต๊ะเนี่ยจำเป็นหรือเปล่า
อ่ะ อืม
ผมก็บอกว่าจำเป็น
อืมสำหรับเราแหละจำเป็น
ไม่จริงๆมันไม่จำเป็นก็ได้แหละมันมาแคมปิ้งแรกๆไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะหรอกแต่ถ้าเกิดมีมันจะดีมากเพราะว่าโต๊ะเนี่ยมันจะช่วยให้เราทำอาหารวางของได้
เออ ทำนู่นนี่สะดวกนั่งกินได้สะดวกมากขึ้น
ใช่ ใช่เคยไม่มีแล้วครั้งแรกที่เราไปไม่มีเป็นไงบ้าง
ไม่มีโต๊ะตอนนั้นรู้สึกคิดผิดมากๆที่ไปแคมปิ้ง
<laughs> เออ
ก็นั่งคุยกันสองคนว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่วะ <laughs> มาลำบากทำไมเรากลับบ้านกันดีไหมเก็บของกลับได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแต่พอมาทริปที่สองที่เรามีอ่ะเรารู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นมาก
เออ เออ คือ หมายถึงว่าเรามีครบแล้วไง
อ่า
มีเยอะขึ้น
อ่าเรารู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นมากเลย
มันก็ดี ใช่เพราะว่าโต๊ะเนี่ยมันต้องเราต้องวางของอย่างแก้วน้ำกินข้าว
อ่า ฟังโทรศัพท์ iPad อะไรเงี้ยเวลาจะนั่งดู
เออใช่ทำอาหารอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีคือมันเหนื่อยอ่ะ
อ่า ใช่กินหมูกระทะตอนนั้นเนาะเรานั่งก้มกินแบบโอ้โห
อืม อืม
ปวดหลังมาก
ก้มก้มเหนื่อย
เออ
ตัวนี้จริงๆราคาเท่าไหร่นะ 500ปะ
ค่ะ อุ้มไม่รู้เลยอ่ะพี่เป็นคนซื้อ
ไม่รู้ว่าจะไม่ได้เดี๋ยวจะทิ้งดูราคาที่นี่เลยนี่เป๊ะ
อ่าซึ่งมันไม่แพงมันสามารถซื้อได้ที่จริงอ่ะแล้วมันใช้ดีเลยนะ
ใช่ ใช่ นี่ก็ใช้ยาวเหมือนกันทุกอย่างที่เราใช้อยู่ตอนนี้ที่แนะนำเนี่ยก็คือ
ใช้ยาวตั้ง ซื้อมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ตั้งแต่แรกก็คือใช้มาเป็นปีแล้ว
อืม อืม
ไปถังน้ำแข็ง
อืม
ถังน้ำแข็งเนี่ยถ้าสำหรับคนเริ่มต้นผมคิดว่าเอาถังน้ำแข็งที่บ้านไปเลยไม่ต้องไปซื้อหรอกเพราะว่าถังน้ำแข็งที่บ้านเนี่ยเราก็ยังพอใส่ได้สมมติว่าเราไปแบบแค่ไปพักคืนนึงกลับ
อืม อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ถังน้ำแข็งที่บ้านผมว่าเหลือเฟือใช้งานได้สบายถ้ามันหมดก็เติมเอา
อืม
แค่นั้นเองแต่แค่ว่ามันจะละลายเร็วหน่อย
อืม
ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นกล่องโฟมก็ได้คือแบบแค่ชั่วคราวเฉยๆอ่ะ
นานๆไปทีใช้แค่ครั้งเดียวคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
นานไปทีใช้ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากลงทุนนิดนึง
อืม
เป็นถังน้ำแข็งแบบที่พวกเราใช้หรือคนอื่นใช้เนี่ยราคามันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย
อืม
ขั้นต่ำก็ต้องมี 1,500 อยู่แล้ว 1,100 1,500ที่มันแบบพอดีขึ้นมานิดนึง
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าผมคิดว่าเนี้ยอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ยังไม่เป็นไร
ถ้ามี ถ้าตัวเองมีก็ใช้ของตัวเองแค่นั้นแหละแต่ว่ามันควรที่จะมีเอาไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องกิน
ใช่ เพราะยังไงคนที่ไปข้างนอกเนี่ยเสพบรรยากาศ
อ่ามัน
มีแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์เล็กน้อย
นั่งสังสรรค์อืม
สบายๆอย่างเงี้ยอย่างงั้นมันก็ต้องมีน้ำแข็งอ่ะ
อืม มีถังน้ำแข็งใช่
ต่อไปครับเตาแก๊สคือเตาแก๊สเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในการเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ
ถ้าใครที่ไม่ได้มานั่งทำอาหารเหมือนเราอุ้มคิดว่าไปอ่ะบางคนไปคืนนึงคือหมูกระทะที่นั่นที่นั่นจบอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเตามีอะไรให้อยู่แล้วแหละเออ
เออเออใช่ใช่หมูกระทะก็พอละ ใช่ เตาแก๊สอาจจะไม่จำเป็นมากนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำอาหารเองคือตื่นมาทอดไข่ดาวชงกาแฟ
อืม อืม อ่า อ่าตอนเช้า
ทำ ชงอะไรพวกนี้กินเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำร้อนถูกป่ะซึ่งลานกางเต็นท์เนี่ยเขาไม่ให้พกพวกกาน้ำร้อนที่เป็นไฟฟ้าเข้าไปเพราะมันกินไฟมันกระชากไฟ
อ่า อืม
เตาไฟฟ้าอะไรพวกนี้ไปไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเตาแก๊สก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเตาแก๊สพวกนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ500
อืม
600 700แถวๆเนี้ย
อืม
แบบเริ่มต้นเนาะ
อ่า
เดี๋ยวดูราคาตรงนี้เลย
<laughs>
ต่อไปก็คือชุดหม้อสนามถามว่าชุดหม้อสนามเนี่ยสำคัญตรงไหนชุดหม้อสนามเนี่ยจริงๆถ้าเรามีเตาแก๊สเราก็มีหม้อสนามไม่มีเตาแก๊สก็ไม่ต้องมีหม้อสนามผมก็ใช้ตัวเริ่มต้นนะก็ใช้ถึงปัจจุบันนี้เนาะ
อืม
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้และราคามันก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้น
ใช่ราคาก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่
อืมก็ 300
ถึงเหรอเอ้ยแค่นี้เองเหรอ
สอง 300 กว่าบาทอุ้มไม่เคยดูราคามามันก็ประมาณ 300 กว่าบาทประมาณนี้แหละจริงมันไม่ได้แพงอะไรแล้วก็มีพกไว้นิดๆหน่อยๆหรือไม่อ่ะที่จริงใครไม่มีหม้อสามก็เอาหม้อที่บ้านมาก็ได้นะถ้าแบบเออ
จริงเหรอ อ๋อเหรออืมอืม อืม อืม เออใช่ใช่ถูก
ที่จริงถ้าอยากแบบไปนานๆไปทีไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยเอาหม้อไหถ้วยชามครกสากเห็นเขาพกกันไปก็เออเอานั้นแหละไปแต่
อืม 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 ใช่หม้อกระทะของที่บ้านเอาไปเลย
ใช่นานๆไปทีไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าใครที่แบบว่าเอออาจจะไปบ่อยขึ้นมาหน่อยก็มีหม้อเล็กๆจะได้ไม่ต้องขนของเยอะ
อืม อืม ใช่
อืมแค่นั้น
อันนี้ก็คือจานชามช้อนส้อมทั้งหลาย
อืม
อันนี้ก็คือเอาของที่บ้านไปแหละ
ใช่มันก็มีที่บ้าน
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แคมปิ้งบ่อยก็เอาของที่บ้านไป่ไม่ต้องซื้อหรือว่าจะใช้พวกจานกระดาษก็ได้อันนี้ก็ใน list เนี่ยผมก็เหมือนจะเป็นแบบเป็น
ใช อืม อืมซื้อเซเว่นก็มี
checklist ให้กับคนที่กำลังจะเริ่มเข้าวงการเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
อ่า อาจจะแบบว่าสำหรับใครที่แบบมีหม้อสนามก็คืออยากไปบ่อยขึ้นมาหน่อยอ่ะก็ลองซื้อชิ้นเล็กๆมันจะได้ไม่ต้องพกเยอะจานชามก็ไว้สำหรับพกเลย
อืม ใช่ อืม อืม
เออ
อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้มี ก็คือพัดลมพัดลมนี่ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอันดับต้นๆเลยนะ
อืม ใครเป็นหน้าร้อน
เพราะว่าบางทีเราไปมันร้อนกลางวันไง
มันร้อนอืม
หน้าหนาวกลางวันก็อาจจะร้อนก็ได้
อืม
แล้วก็กลางคืนเย็น
อืม
แนะนำว่าควรจะมีพัดลม
อืม
พัดลมก็จะมีเดี๋ยวมีตัวหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูตัวนี้ส่ายหน้าได้ด้วยโคตรดีเลย
ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้พัดลมแบบสำหรับแคมปิ้งอย่างเดียวหรอกพัดลมก็เห็นพัดลมแคมปิ้งก็จะชิ้นเล็กๆเป็นขายาวๆต่อใช่ไหมที่จริง
ไม่แบบ ใหญ่ก็มีแต่ว่าตัวมันจะใหญ่มากมีแบตในตัว
อะไร อุ้มมาใช้แบบเราเนี่ยพัดลมเสียบปลั๊กเนี่ยก็โอเคแล้ว
คือแบตในตัวเนี่ยก็ดีสำหรับคนที่ไปอุทยาน
อืม
แต่ว่าเราไม่เน้นไปอุทยานเพราะมันไม่มีไฟฟ้าให้เราเราไม่สะดวกในการชาร์จเชิดนู่นนี่เราไม่ไป
ไม่ไปอยู่แล้ว ไม่ไปอยู่แล้ว เออไหนจะชาร์จกล้องชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรอีกเยอะแยะมากมายต้องใช้ไฟ
ใช่ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยจะต้องมีไฟฟ้าที่ลานเท่านั้น
อืม
เราถึงจะไป ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้พัดลมที่มีไฟฟ้า
<laughs> อืม
อย่างเดียวพอจบแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะมีครับก็คือพวกเครื่องนอนทั้งหลายแนะนำเอาของที่บ้านมาเลยนะ
ใช่ อืม หมอนผ้าปูอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นยังไม่จำเป็นต้องมีที่นอนอะไรหรอกหรือใครแบบอยากนอนสบายขึ้นมาหน่อยไม่อยากปวดหลังก็ซื้อที่นอนที่ดีแคทลอนแหละอันเล็กๆนอนคนสองคนก็พอ
ง่ายดี เออ เออ จริงๆใช้ฟูกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกแบบฟูกพกพา
อ๋อที่พันพับได้อย่างเงี้ยหรอเออแค่นั้นก็ได้
ใช่ใช่ พวกนั้นก็ใช้ได้ตัวไม่กี่บาทหรอก
ใช่
แล้วก็ผ้าห่มเอาจากบ้านมาเลย
เออ
แล้วก็เริ่มต้นประมาณนี้ประหยัด
ประหยัดด้วย
พวกเครื่องนอนเนี่ยในของแคมปิ้งแพง
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยเลิก
นะถ้าอย่างที่นอนแบบเราเนี่ยก็หลายพัน
ถ้าถูกใจเดี๋ยวค่อยจัด
ใช่ใช่ถูกใจแล้วค่อยจัดดีกว่า
โอเค
สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าวงการแคมปิ้งมีงบเท่าไหร่ผมสรุปให้ไว้แบบนี้เลย
อืม ถึง
ยังไม่เห็นเลย <laughs> ก็สำหรับคนที่แคมปิ้งมาแล้ว1ปีแบบผมกับอุ้มเนี่ยก็มีข้อแนะนำเล็กน้อยก็คือว่าไปแคมปิ้งให้สนุกครับไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรขาดไปก็ช่างมันเดี๋ยวถ้าติดใจเดี๋ยวทริปต่อไปมันจะมาเอง
มันใช่
ในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือน checklist ให้กับคนที่กำลังจะเริ่มเข้าวงการหรืออยากลองไปกางเต็นท์บ้าง
อืมไม่ สำหรับคนที่ไม่รู้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยจะไปแบบนี้มันจะต้องเริ่มยังไงอะไรเงี้ยเออเผื่อคลิปนี้จะใช้ประโยชน์กับทุกคนได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือ ใช่เหมือนแบบอยากจะกางเต็นท์บ้างอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องพื้นฐานที่คุณควรจะมีแล้วก็จะทำให้ชีวิต
อืม อืม มันดีขึ้นหน่อย
ไม่ลำบากดีกว่า
<laughs> ไม่ลำบากเหมือนเรา
เพราะ ใช่
คือเดี๋ยวให้พี่เว้นขึ้นสถานการณ์ตอนคลิปแรกไปว่าสภาพคลิปแรกเป็นยังไงไม่มีอะไรเลยคือแบบโหเต็นท์ยังยืมพี่มา
<laughs> ใช่ ใช่
ทุกอย่างยืมคนนู้นคนนี้มาหมดอะไรเงี้ยลำบากจริงแล้วเรามีลูกยิ่งลำบากไปใหญ่เลยมีเด็กอ่ะ
ใช่ ใช่สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ
กับช่อง
ตัวออก V IU.
เย้
<laughs>
<laughs> เพิ่งตื่นไงโอเคเขาอยากไปดูกระทิงแล้วเดี๋ยวพาเขาไปกัน
บ๊ายบาย โอเค
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ
<laughs>